ดี ไอ วาย Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำกำไลข้อมือลาย I love you แบบนี้กันนะคะ ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ในเดือนแห่งความรักเดือนหน้านะคะ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งก็คือรางเครื่องมือ ดี ไอ วาย Loom Board รุ่นใหม่ เราจะใช้แค่ครึ่งอันนะคะ แล้วก็ใช้สองเส้นเท่านั้นนะคะ สอง Utility Hook ค่ะ สาม Limited Clip ค่ะ สามตัวนะคะ สี่ จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนนะคะ วันนี้จะขอใช้เป็นซิลิโคนในชุด Pastel Collection นะคะ โดยจะใช้เป็นสีฟ้า พาสเทลเรืองแสง และสีชมพูนมนะคะ และที่สำคัญคืออันนี้เราจะต้องมีกระดาษหนึ่งใบ และปากกาหนึ่งด้ามค่ะ สำหรับการพลอต พลอตลายที่เราจะทำให้เป็นสัญลักษณ์ I หัวใจแล้วก็ U แบบนี้นะคะ โอเค เริ่มเรามาเริ่มทำทำพลอต พลอตแบบนี้ก่อนนะคะ พลอตเพื่อว่าเวลาเราทำเนี่ย เราจะทำตามลำดับตามที่เราพลอตไว้อย่างนี้ค่ะ บรรทัดที่หนึ่งเราก็ใส่สีธรรมดา ก็คืออันเนี้ยบรรทัดที่หนึ่งเราก็ทำเป็นสีทองปกติ เห็นไหมคะ สองก็ทอง สามก็ทอง สี่ก็ทอง ห้าก็ทอง หก แล้วก็มาเป็น I ละ เริ่ม I นะคะ ใช้ทองกับใช้แดง ตรงที่ตำแหน่งกากบาทก็จะเป็นสีแดง อันนี้นะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะใช้เป็นสีชมพูกับสีฟ้านะคะ ก็เตรียมกระดาษขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เขียนค่ะ ด้านนี้นะคะ คือจำนวนจำนวนความยาวนะคะ ความยาวทั้งหมด ก็เขียนเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้านะคะ โอเค แล้วก็ตีช่องค่ะ หกช่องนะคะ เขียนเลขหนึ่งกำกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กำกับแบบนี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพลอตกันก่อนนะคะอันนี้มันห่างไปนิดนึงระหว่าง I กับตัวหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ชิดกันนิดนึง ก็ขอเริ่มตัวแรกที่บรรทัดที่เจ็ดค่ะ บรรทัดที่เจ็ดนะคะ ช่องที่หนึ่งเว้นไว้ แล้วก็มาใส่ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้มันนวล โอเค ช่องที่สองและช่องที่ห้าค่ะ นะคะ บรรทัดที่แปดค่ะ สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดที่เก้า สอง แล้วก็ห้า แล้วก็เว้นหนึ่งอันนะคะ เว้นหนึ่งแถว แล้วก็เป็นสอง สาม สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ สาม สี่ ห้า ที่บรรทัดที่สิบสามนะคะ ค่อยๆทำตาม ค่อยๆพอส แล้วก็ทำตามดูนะคะ โอเค ถูกไหมโอเคอ่ะเว้นหนึ่งบรรทัดไปที่บรรทัดที่สิบเจ็ดนะคะบรรทัดที่สิบเจ็ดก็จะเป็น ตัว U แล้วนะคะ ตัว U โอเคบรรทัดที่สิบแปดตำแหน่งที่ห้า บรรทัดที่สิบเก้า สอง สาม สี่ ห้านะคะอ่ะลองเอียงดูก็จะได้เป็น I หัวใจ แล้วก็ U แบบนี้นะคะ โอเคเข้าใจตรงกันนะคะคือตำแหน่งที่เราไม่ได้กากบาทจะใช้เป็นสีสีปกติซึ่งในที่นี้จะใช้เป็นสีฟ้านะคะตำแหน่งที่เรากากบาทเราก็จะใช้เป็นสีชมพูอืม อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะอย่างบางทีเราจะทำเป็นสมมุติเราจะทำเป็น I love dad สมมุตินะคะก็เป็น I หัวใจแล้วก็เป็น dad แล้วก็ plot เอาค่ะ dad อันนี้สมมุตินะคะเราก็อาจจะทำเป็น อ่า dad ตัว D dog เนาะ อืมเราก็ทำให้เป็น อย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมก็เป็น D dog เนาะหรือจะเป็นตัว M แล้วก็ plot ดูให้เป็นตัว M นะคะ โอเค เริ่ม ปากกายังใช้อยู่นะคะ เอาสีชมพู กับสีฟ้าค่ะ จะได้ไม่เกะกะเอาออกมาเลย นะคะโอเค อ่ะ เริ่มนะคะ เราจะหันมาทางซ้ายแบบนี้แล้วก็จะทำหกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะใช้หกพินเริ่มที่สีฟ้านะคะยาวมาเลยค่ะหกพิน ถึงพินที่หกแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใช้สีฟ้าเหมือนเดิมค่ะกากบาท ทำเป็นเลขแปดค่ะ ทำเป็นเลขแปดทั้งหกเส้นเลยค่ะแนวตั้ง สี่ ห้า หกแบบนี้นะคะหกเส้นแล้วก็เอาเส้นแนวขวางเส้นแนวนอนนั่นนะคะขึ้นไปค่ะ โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ติ๊กหนึ่งติ๊กที่บรรทัดที่หนึ่งว่าเราทำไปแล้ว นะคะโอเคอ่ะบรรทัดต่อไปค่ะเหมือนเดิม ใส่ ด้านแนวนอนหกเส้นยาวๆแบบนี้ นะคะ แนวตั้งเป็นเลขแปด ลายนี้จะเป็นเลขแปดตลอดนะคะ จะเป็นเลขแปดต่อเนื่องเลย สาม สี่ ห้า หก นะคะ เสร็จแล้วก็เอาแนวนอน เกี่ยวแนวนอนขึ้นมา เมื่อเกี่ยวแนวนอนเสร็จทีนี้เราจะต้องเอา เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะเห็นไหมคะบนพินเราจะมีพินละสองเส้นนะคะแล้วก็เอาอันล่างขึ้นมาค่ะ เกี่ยวอันล่างขึ้นนะคะของทุกพิน อืมนะคะ โอเคอ่ะ บรรทัดที่สองเสร็จก็อย่าลืมไปติ๊กที่เลขสองนะคะ โอเค อ่ะเริ่มบรรทัดที่สามค่ะเหมือนเดิมทำแนวนอนด้านล่างก่อน นะคะ แล้วก็ทำเลขแปด ที่แนวตั้ง นะคะ โอเค process ก็คือแค่นี้เองค่ะใส่เส้นแนวนอนทำเลขแปดแนวตั้งนะคะเกี่ยวแนวนอนขึ้นมา เสร็จแล้วก็เกี่ยวเส้นล่างสุดของทั้งสิบพิน ขึ้นมานะคะหลังจากนั้นก็ ติ๊กว่าเราทำแล้วบรรทัดถัดไปนะคะโอเคทำไปจนถึงบรรทัดที่หกนะคะเดี๋ยวจะบรรทัดที่เจ็ดเราจะมาเริ่ม ใส่ตัวหัวใจกันค่ะ อ่าอันนี้ก็บรรทัดที่หกนะคะทีนี้บรรทัดที่เจ็ดค่ะบรรทัดที่เจ็ดนะคะเริ่มเหมือนเดิม สีฟ้าที่แนวนอน หกช่องแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น อ่าเห็นไหมคะก็จะมีแค่ช่องที่สองกับช่องที่ห้าที่เราจะใส่สีชมพูนะคะโอเคเข้าใจตรงกันแล้วช่องที่หนึ่งก็สีฟ้าตามปกติค่ะ ช่องที่สอง กากบาทไว้ใส่สีชมพู ช่องที่สามฟ้าเหมือนเดิมนะคะช่องที่สี่ฟ้าเหมือนเดิม ช่องที่ห้ากากบาทไว้ใส่สีชมพูค่ะ ช่องที่หกก็สีฟ้าเหมือนเดิม นะคะโอเคแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาเส้นแนวนอนออก แล้วก็เกี่ยวเส้นล่างสุดของทุกอันขึ้นมา โอเคอ่ะเราก็ติ๊กค่ะบรรทัดที่เจ็ดไปแล้ว บรรทัดที่แปดนะคะช่องที่หนึ่งเว้นไว้สอง สาม สี่ ห้าสีชมพูนะคะอ่ะมา กดลงไปก่อนนะคะ ใส่เส้นแนวนอนสีฟ้ายาว ช่องที่หนึ่งสีฟ้านะคะอ่ะมาดูชัดๆนะคะช่องที่หนึ่ง สีฟ้า ช่องที่สองกากบาท สีชมพู ช่องที่สามกากบาท สีชมพูช่องที่สี่ก็กากบาทก็สีชมพูนะคะ ห้ากากบาทสีชมพู สุดท้ายหก สีฟ้า นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ช่องไหนที่เรา กากบาทไว้เราก็ใส่สีชมพูนะคะ ช่องไหนที่เราไม่ได้กากบาทเราก็ใส่สีฟ้าตามปกติ ที่สำคัญคืออย่าลืมติ๊กนะคะ ทุกครั้งที่จบบรรทัดจะได้ไม่ผิดเพี้ยนเนาะ ค่อยๆทำไปตามแพทเทิร์นที่เราพลอตไว้ได้เลยค่ะ อืม โอเค อ่า บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ ลองดูอีกทีนะคะว่า เราพลอตถูกไหมตรงกันไหมนะคะ ระหว่างนี้ก็ทำไปก่อนนะคะ อืม ที่สำคัญคือเราต้องพลอตให้ถูกตำแหน่งลวดลายมันจะได้ออกมาถูกต้องเนาะ มันจะได้ดูเป็น I love you แบบนี้ นะคะ อ่า เสร็จแล้วบรรทัดสุดท้าย โอเค <coughs> เมื่อเสร็จแล้วเราก็รวมค่ะ เหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ เราก็รวมอันล่างไปอยู่ที่อันบนค่ะ นะคะ แล้วก็รวมอันล่างไปไว้อันบนตามปกติ โอเค แล้วเราก็ใช้ Limited Clip ค่ะ อันนี้ออกเลยนะคะ เราก็จะใช้สองอันเป็นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ หรือเราจะรวมกันมาเลยก็ได้นะคะ รวมอันริม มาไว้กับอันกลางแบบนี้ นะคะ รวมอันกลางสองอันนี้เข้าด้วยกัน นะคะ สองพินรวมเป็นหนึ่งพินนะคะ สองพินที่อยู่ใกล้กัน อันนี้อันริมก็มาไว้ตรงกลาง โอเค แล้วก็ใส่ Limited Clip เลยค่ะ หนึ่งช่องก็ใส่หนึ่งตัวนะคะ อืม โอเค ไม่หลุด หนึ่งช่องก็ใส่ Limited Clip หนึ่งตัว Limited Clip เราใหญ่เราก็จะใส่ได้หลายเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสวมกำไลเนี่ย มัน มันจะไม่ยืดอะค่ะ เนี่ยมันจะดูแบบแน่นพอดี มันจะไม่ได้ยืดยืดตรงปลายนะคะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็เอามาเกี่ยวกับปลายอีกด้านหนึ่งค่ะ นะคะ ก็ค่อยๆเกี่ยวกับปลายอีกด้านหนึ่ง เกี่ยวอีกด้านหนึ่งทีละสามเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เกี่ยวสามเส้น นะคะ โอเค แล้วก็ล็อกนะคะ ใส่ให้ครบทั้งสามอันนะคะ เรียบร้อยได้แล้วนะคะกำไล I love you เห็นไหมคะ น่ารักมาก นี่นะคะน่ารักมากเลย ใส่สองอันนะคะ ไว้เป็นไอเดียนะคะทำเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้คนที่เรารักนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนนะคะ ได้เลยแล้วแต่เราได้เลยนะคะกำไล I love you ค่ะ